สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าภาพยนตร์เรื่อง Traffic คนไม่สะอาด อำนาจ และอิทธิพลครับ ภาพยนตร์จะเปิดเรื่องขึ้นมาที่ทะเลทรายแห่งหนึ่งในประเทศเม็กซิโก นายตำรวจคนนี้เขามีนามว่าฮาเวียร์และคู่หูของเขาอย่างมานูโร เขาพูดถึงเรื่องของการทำงาน การเป็นตำรวจ ซึ่งมานูโรก็รู้ ต่อมาก็มีเครื่องบินลำหนึ่งลงจอด ต่อมาก็มีรถบรรทุกผ่านมา ฮาเวียร์และมานูโรบอกให้คนขับรถจอด จากนั้นฮาเวียร์ไปคุยกับคนขับรถว่ามีใบขับขี่หรือเปล่า และให้คนขับรถฟัง และจบลงด้วยการชักปืนออกมา ทั้งฮาเวียร์และมานูโรนะครับ ต่อมาคนขับรถก็เปิดหลังรถ ฮาเวียร์สั่งให้คนขับรถเปิดผ้า และมันกลายมันเป็นกล่อง คนขับรถโยนกล่องลงมา และเปิดกลับ พบว่ามันเป็นยาเสพติด ซึ่งทำให้คนขับรถและลูกน้องของเขาถูกจับ ขณะที่ฮาเวียร์กับมานูโรขับกลับไปที่สอนออยู่นั้น จู่ๆก็มีพวกทหารลงมาจากรถ แล้วเอาปืน เอ็ม สิบหก มาจ่อนายพลคนนี้เขามีนามว่าซาลาซา เขามาหาฮาเวียร์ ฮาเวียร์บอกซาลาซาว่าเขาจะพาพวกนักโทษไปที่คุก ซึ่งซาลาซารู้และพานักโทษกลับฐานไปในที่สุด ส่วนฮาเวียร์และมานูโรก็นั่งดูเฉยๆ ภาพตัดมาที่เมืองโคลัมบัสในสหรัฐอเมริกา ผู้พิพากษาคนนี้เขามีนามว่าโรเบิร์ต เขาบอกว่าคุณจะยื่นอยู่ที่นี่ทั้งวันก็ได้ แต่คุณไม่มีทางโน้มน้าวผมได้ว่ารัฐบาลไม่ได้รับการอนุมัติให้ใช้แหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผย ชื่อถ้าคุณปลูกกัญชาในไร่ของคุณ ไม่ว่าจะแค่ออยน์หรือเอเคอร์ ไร่นั้นสามารถถูกยึดโดยทางการได้ หลังจากนั้นก็มีพวกนักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์ตัวของโรเบิร์ต แต่เขาไม่สน และต่อมาเขาไปนั่งเครื่องบิน เมื่อไปถึงที่วอชิงตันดีซี แล้วพอมาถึงที่วอชิงตันดีซี เขาก็หยิบไวน์มาดื่ม เหมือนกับว่าเขามีอำนาจมาก วันต่อมาที่ซานดิเอโก เจ้าหน้าที่ ดี เอ สองคนนี้มีนามว่ามอนเต้และเรย์ พวกเขามาหาชายคนหนึ่งที่มีนามว่าเอ็ดดี้ เอ็ดดี้เป็นซิคาริโอให้กับแก๊งค้ายาตีหัวหน้า จากนั้นเรย์ก็เล่นมุกใต้กางเกงให้ฟัง แต่แล้วก็มีรถตู้ขับมาที่ร้านของเอ็ดดี้ และแล้วก็มีพวกตำรวจนอกเครื่องแบบและ เอฟ บี ไอ บุกเข้ามาทลายพวกค้ายา มอนเต้ถูกยิงแต่ไม่เป็นอะไร ส่วนเอ็ดดี้ก็หนีไปได้ เขาหนีไปที่ร้านฟันโซน มอนเต้กับเรย์เดินไปที่ร้านฟันโซน มอนเต้กับเรย์รู้แล้วว่าเอ็ดดี้หลบอยู่ในนั้น พออยู่จากนั้นนะครับ ก็เลยทำให้ทั้งสองยิงขาของเอ็ดดี้และลากเอ็ดดี้มาจับกุมไปในที่สุด ที่เมืองซินซินเนติ ในรัฐโอไฮโอ ในเขตย่านอินเดียนฮิลล์ เด็กสาววัยรุ่นคนนี้เธอมีนามว่าแคโรไลน์ เธอเป็นลูกของโรเบิร์ต เพื่อนๆของเธอเป็นลูกคนรวย และสิ่งหนึ่งที่เซฟแฟนหนุ่มของเธอและแคโรไลน์ชอบมากที่สุด คือการดมโคเคน ซึ่งเป็นยาเสพติดราคาแพงที่คนรวยเขาเสพกัน ส่วนเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งของเธอชอบเสพกัญชามากกว่าดมโคเคน ต่อมาเซฟชวนเธอไปลองอะไรบางอย่าง ซึ่งเธออยากลอง จากนั้นพอแคโรไลน์เสพ เธอก็ฟินทันที ภาพตัดมาที่ ลาโจนาหญิงสาวคนนี้เธอมีนามว่าเฮเลนาเธอเป็นภรรยาของมหาเศรษฐี อย่างคาร์ลอสและพอลูกชายของเธอเล่นกอล์ฟเสร็จแล้วเธอพาลูกชายเธอกลับบ้านและที่วอชิงตันดีซีโรเบิร์ตได้ไปหานายพลและท่านนายพลก็พูดถึงเรื่องสงครามยาเสพติด ตัดมาที่ตีหัวหน้าฮาเวียได้คุยกับนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันสองคนที่หลงทางพอทำหน้าที่เสร็จแล้วก็มีนายทหารสองคนมาหาคืนนั้นโรเบิร์ตก็ไปที่งานเลี้ยง นะครับ วี ไอ พี ของพวกคนหลุชนชั้นสูงวันต่อมามอนเต้กับเรก็ไปหาเอ็ดดี้พอเอ็ดดี้มองเห็นเขาก็ยอมมอบข้อมูลไปในที่สุดและต่อมาคาร์ลอสก็ถูกจับ เฮเลนาวิ่งไปหาคาร์ลอสแต่ไม่ทันแล้วเธอรู้ว่าหาเรื่องมันเป็นแบบนี้ลูกชายของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไปดีเอคนหนึ่งบอกว่าเขาไม่เป็นไรแค่ถูกพาไปที่สำนักงานเพื่อพูดคุยตัดมาที่นายพลซาลาซาเขามอบรูปให้ฮาเวียดูชายคนนั้นมีนามว่าแฟรงกี้เป็นซิคาริโอให้กับพวกคาเทลโรคจิตและชอบทรมานคนก่อนฆ่าหากเหยื่อเป็นผู้หญิงก็จะข่มขืนและจบลงด้วยการตัดนมหรือฆ่าคนด้วยเน็กเหล็กสิ่งและลิ้นฉี่ ตัดมาที่โรเบิร์ตเมียและลูกสาวเข้ามาหาขณะอยู่ในรถโรเบิร์ตบอกว่าที่ดีซีมันก็เหมือนมุมไบที่เต็มไปด้วยขอทานใส่สูทวันต่อมาอานีมาบอกข่าวร้าย ให้ว่าคาร์ลอสโดนหนักแต่ผมจะช่วยเขาเองพาตัดมาที่ฮาเวียเขาไปที่บาร์เกย์แห่งหนึ่งฮาเวียสั่งเบียร์มาสักแก้วและเขาก็เห็นแฟรงกี้ฮาเวียก็จับแฟรงกี้และพาไปที่เม็กซิโกไปในที่สุดส่วนตัวของแคโรไลน์ก็ไปกินเหล้ากับพวกเพื่อนๆจนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งดมโค้กและเกิดลงแดงขึ้นมาเพื่อนของเธอบอกว่าช่วยด้วยโดโนแวนลงแดงใครก็ได้ส่งเขาไปที่โรงพยาบาลที นั่นก็เลยทำให้พวกเขาพาโดโนแวนไปที่โรงพยาบาลแต่แล้วก็มีตำรวจมาหาเซฟก็เลยโกรธไปในที่สุด ตัดมาที่ประเทศเม็กซิโกนายทหารก็สอบปากคำแฟรงกี้แต่แฟรงกี้ไม่ตอบจนสุดท้ายนายทหารนั้นก็เลยทรมานแฟรงกี้ขณะเดียวกันฮาเวียก็นั่งรออยู่ในคืนนั้นอาร์นี่มาหาเฮเลนาเขาขู่ตัวของเฮเลนาและบอกว่าแท้ที่จริงแล้วสามีคุณเป็นพวกค้ายาและเป็นนักธุรกิจสีเทาซึ่งมันทำให้ตัวของเฮเลนาไม่เคยรู้มาก่อนตัดมาที่ตัวของแคโรไลน์นักสังคมสงเคราะห์พบว่าแคโรไลน์เป็นเด็กเรียนดีและพ่อแม่ของเธอเป็นคนชนชั้นสูงและพอเธอถูกปล่อยตัวแม่ของเธอเข้ามากอดและปลอบเธอในคืนนั้นทั้งพ่อและแม่เธออยากรู้ว่าทำไมแคโรไลน์ไปยุ่งกับยาเสพติด แต่แคโรไลน์ไม่ตอบ เธอก็เลยขอตัวไปนอนก่อนตัดมาที่พวก ดี เอ เอ็ดดี้บอกว่าอยากรู้ไหมว่าทำไมพวกตีหัวหน้ามันรวยอย่างไร เริ่มจากพวกโอเบรกอนมันเริ่มทำสงครามกับแก๊งคู่อริท้องถิ่นแถวนั้น และขยายอำนาจด้วยการไปติดต่อกับพวกกลุ่มกบฏในโคลอมเบีย โบลิเวีย และเปรู เพื่อเอาโคเคนไปขายในอเมริกา โดยใช้ narco submarine และที่เม็กซิโก นายพลซาลาซาพาแฟรงกี้ไปรับประทานอาหารเย็นด้วย ซึ่งความจริงแล้วนายพลซาลาซาเขาก็ห่วงใยตัวของแฟรงกี้เป็นอย่างมาก เพราะไม่อยากจะให้ตัวของแฟรงกี้ต้องตายไปในที่สุด และต่อมาฮาเวียร์และมานูโรก็ไปกวาดล้างพวกคาร์เทลในตีหัวนา ภาพก็ตัดมาที่พรมแดนสหรัฐและเม็กซิโก โรเบิร์ตไปดูงานที่นั่น ซึ่งมันเป็นการกวาดล้างและจับกุมพวกค้ายาเสพติด ตัดมาที่เฮเลนา คาร์ลอสบอกภรรยาว่าที่รักอย่าเพิ่งเสียใจไปเลย เดี๋ยวผมจะจัดการคนที่ส่งผมไปเข้าคุกให้ได้ และที่สนามเด็กเล่นก็มีชายคนหนึ่งมาหาเดวิดลูกชายของเฮเลนา เฮเลนาสงสัยว่าใครคือผู้ชายคนนั้นและวิ่งไปหาชายคนนั้นจับเดวิดเป็นตัวประกัน และชายคนนั้นบอกว่าถ้าแกไม่เอาเงินมาให้ พวกเราเราจะฆ่าหักคอลูกชายของแก และจากนั้นเราก็จะเอาอวัยวะของลูกชายของแกไปขายที่ตลาดมืด และก็เอาร่างไร้วิญญาณของลูกชายแกไปแขวนกลางสะพานที่พรมแดนสหรัฐเม็กซิโก ซึ่งและจากนั้นเขาก็ปล่อยลูกชายของเฮเลนา เดวิดเข้าไปกอดแม่ของเขา ซึ่งทั้งสองก็กลัวเป็นอย่างมาก ที่หาเรื่องมันเป็นแบบนี้ขึ้นมา สองคนนี้อาจจะถูกฆ่าก็ได้ และภาพก็ตัดมาที่เม็กซิโกนะครับ อาน่าเมียของมานูโรมาหา เธอมอบกระดาษมาให้ ซึ่งไอ้นั่นคือเบอร์ เก้าหนึ่งหนึ่ง เหมือนกับว่ามานูโรเป็นพวกตำรวจคอร์รัปชัน และมีการทุจริตเกิดขึ้นในกรมตำรวจเมืองตีฮัวนา ซึ่งถ้าใครไม่รู้ เม็กซิโกเป็นประเทศหนึ่งที่มีการคอร์รัปชันในวงการตำรวจสูงมากที่สุดเป็นอันดับที่สอง รองจากประเทศเฮตินะครับนั่นเอง ส่วนที่เอลปาโซ เมืองที่มีพรมแดนติดกับเมืองฮัวเรส โรเบิร์ตได้มาดูงานที่นี่ และที่เครื่องบิน โรเบิร์ตได้บอกว่าเราต้องการจัดการพวกคาร์เทลให้ได้ ไม่ว่าจะพวกคาร์เทลเดฮัวเรส หรือคาร์เทลเดติฮัวนา จัดการให้หมด ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของทางการสหรัฐ เม็กซิโก ซี ไอ เอ ดี เอ ที่เข้ามาจัดการไอ้สองคาร์เทลนี้ให้ได้ เพราะพวกคาร์เทลสองแก๊งนี้ทำสงครามกันอย่างนองเลือด และทำให้คนตายไปเป็นจำนวนมาก ภาพก็ตัดมาที่เฮเลนาไปหาอานี่ อานี่บอกถึงแผนการอะไรบางอย่างที่จะใช้คาที่จะให้คาร์ลอสไม่ผิด แต่เฮเลนาบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้อีกไม่นานก็มีพวกนักข่าวเอาฉันไปเปรียบกับปาโบเอสโคบาหรืออัลคาโปนก็ได้ ตัดมาที่เม็กซิโกซิตี้ หญิงคนนี้เป็นภรรยาของไอ้แมงป่อง หัวหน้าราชายาเสพติดแก๊งค้ายาในฮัวเรส พอมาที่แมนชั่น ภรรยาของไอ้แมงป่องก็มาหาไอ้แมงป่องไปในที่สุด ส่วนตัดมาที่โรเบิร์ต พอเขากลับมาที่บ้านแล้ว แครายรู้แล้วว่าพ่อของเธอกลับมาแล้ว เธอเลยเอาของไปซ่อนและออกมา พ่อของเธอพบว่าใบหน้าของเธอดูแปลกๆ พอพ่อเข้าไปค้นก็ไม่เจอ แครายพูด fuck you ใส่พ่อ แต่แล้ว พ่อก็เจอยานรก ร็อบบอกว่าพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปลองของแบบนี้ พ่อจะส่งแกไปบำบัดที่สอที่ศูนย์ติดเหล้า ตัดมาที่ซานดิเอโกนักลงจอดรถฮาเวียมาหาพวก ดี อี เอ สองคน และฮาเวียก็พาไปว่ายน้ำฮาเวียบอกว่านี่คือแผนการร่วมมือกันระหว่างสหรัฐและเม็กซิโกในการทลายขบวนการค้ายาบ้าดังกล่าว ซึ่ง ดี อี เอ สองคนนั้นก็รับ ไปในที่สุด ส่วนแคโรไลน์เธอก็ถูกส่งไปบำบัดที่ศูนย์ติดเหล้า คืนนั้นเฮเลนานอนไม่หลับ เธอลงไปข้างล่าง และพบว่าพวกคาร์เทลนั้นจะช่วยเธอได้ ตัดมาที่เม็กซิโกนายพลซาลาซาบอกตัวของโรเบิร์ตว่าผมยินดีที่จะจัดการผู้คนชั่วเหล่านี้ได้เป็นการร่วมมือกันครั้งใหญ่นับตั้งแต่สงครามเย็น ซึ่งโรเบิร์ตก็รับ และที่ซานดิเอโกมอนเต้ก็พาเอ็ดดี้มาที่โรงแรม ส่วนแคโรไลน์เธอก็หนีออกจากศูนย์บำบัดและไปที่เก็กโต เธอไปเย็ดกับพวกขี้ยาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชายผิวดำ หลังจากที่มีอะไรกันแล้ว เธอได้เจอยา และขี้ยาผิวดำนั่นก็ยิ้มก่อนจะเอาเฮโรอีนมาฉีดที่ขาไปในที่สุด วันต่อมาพวก เอฟ บี ไอ และ ดี เอ ก็ตรวจพื้นที่กันอย่างหนักแต่ไม่รู้เลยว่ามีพวกนักฆ่าคนหนึ่งรออยู่ ซิคาริโอคนนี้เห็นแล้วว่าจะมีการนองเลือดขึ้น ขณะรออยู่ในรถ แฟรงกี้รับโทรศัพท์ เฮเลนาบอกว่าถ้าเจอเป้าหมายแล้วยิงที่หัวเลยนะ จากนั้นแฟรงกี้ออกมาจากรถและชักปืนออกมา แต่ก็ถูกยิง ซึ่งมันเป็นฝีมือของซิคาริโอคู่อริ ผู้ ดี เอ ตกใจเป็นอย่างมาก พอเรเข้าไปในรถมันก็ระเบิดขึ้นมาเป็นในที่สุด มอนเต้ตกใจเป็นอย่างมาก ส่วนมานูโรก็โดนพวกซิคาริโอจับขึ้นรถ มานูโรพบว่าฮาเวียก็โดนจับมาเหมือนกัน พอมาถึงที่ทะเลทราย พวกคาเชลสั่งให้นักสืบทั้งสองขุด พอขุดเสร็จแล้วก็สั่งให้หันหลัง และจากนั้นมานูโรก็โดนยิง แต่ฮาเวียไม่โดน และปล่อยตัวไปในที่สุด ที่บ้านของโรเบิร์ต พอเขากลับมา เมียเขาก็กลุ้มใจที่ลูกสาวของพวกเขาทั้งสองไม่กลับมาที่เม็กซิโก ฮาเวียมาบอกข่าวร้ายให้เมียของมานูโรฟัง ซึ่งเธอก็รับไม่ได้และร้องไห้ไปในที่สุด ส่วนเฮเลนาเธอก็ไปหาหัวหน้าของแก๊งค้ายาตีหัวหน้าดังกล่าว คาโปคนนั้นชื่อว่าโอเบรกอน ซึ่งตัวของเฮเลนาเธอก็เอาตุ๊กตามามอบให้เขา คาโปของแก๊งค้ายานั่นบอกว่า คุณอยากขนยาโดยใช้ตุ๊กตางั้นเหรอ เฮเลนาบอกว่าในนั้นมันไม่มีอะไรหรอก มันมีแต่ยาเว้ย พอคาโปคนนั้นหยิบตุ๊กตา ก็พบว่ามียาอยู่ เฮเลนาไม่ชอบเสพ เพราะเธอท้อง ซึ่งคาโปก็เสพต่อหน้าคนท้อง ขวดเหลว เฮเลนาบอกว่า เธอต้องการของพวกนี้เข้าสหรัฐผ่านตอหมอ เพื่อไม่ให้พวกสุนัขดมกลิ่นจับได้ และเธอไม่อยากจะโดนตำรวจจับด้วยเหมือนกัน ตัดมาที่โรเบิร์ต ก็มีคนบอกว่านายพลซาลาซาโดนจับข้อหาคอร์รัปชัน ติดสินบน และก็ ก็ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ แต่แล้วเมียเขาบอกว่ากล้องของเธอโดนขโมย และเธอก็กลุ้มใจเป็นอย่างมาก ต่อมาร็อบไปหาเซฟ และพาไปที่เกตโต พอไอ้ขี้ยาผิวดำเห็น มันเอาปืนลูกโม่มาขู่ จากนั้นทั้งสองก็ไปที่โรงแรม และโรเบิร์ตก็เตะประตูเข้าไป ร็อบพบว่าแคโรไลน์ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว โรเบิร์ตไล่ตัวของชายคนนั้นออก และเข้าไปปลอบลูกสาวของเขา ตัดมาที่ซานดิเอโก เอ็ดดี้กำลังทานอาหารเช้าอยู่นั้น มอนเต้สงสัยและก็ไปเช็คดู และพบว่าเอ็ดดี้โดนวางยา ซึ่งเป็นฝีมือของเฮเลนา ที่ปลอมตัวเป็นแม่บ้าน และเอายาเบื่อหนูใส่ไว้ในอาหารเช้า ส่วนคาร์ลอสก็รอดคดี โดยแผนชั่วร้ายของเมียของเขา ต่อมาฮาเวียก็เลื่อนขั้น ส่วนนายพลซาลาซาก็โดนจับ เขาไปสัมภาษณ์ถึงการกวาดล้างขบวนการค้ายานรกทั้งหมด และพอฮาเวียกลับไปดู ก็พบว่านายพลซาลาซาตายอย่างอนาถ นี่แหละผลกรรมที่นายพลซาลาซาได้ทำไว้ ภาพตัดมาที่โรเบิร์ต เขาบอกถึงโทษของยาเสพติดผ่านทีวี และเขาก็จากไปที่ซานดิเอโก คาร์ลอสคุยกับอาร์นี่ผ่านมือถือ พอคุยกันเสร็จแล้ว อาร์นี่ก็โดนเก็บ นี่เป็นคำสั่งของคาร์ลอส ต่อมามอนเต้มาและต่อว่าคาร์ลอสที่ทำเพื่อนเขาต้องตาย เขาติดไมโครโฟนบนโต๊ะก่อนที่เขาจะจากไปในที่สุด แครายบอกว่าฉันไม่ต้องควบคุมทุกอย่าง และเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นไปในวันที่แย่ ฉันอยากจะโทรออกมา อยากทิ้งผมเอตัวเอง วิ่งไปกรีดไปในถนน แต่เพราะคนที่ฉันได้เจอในห้องนี้ อย่างแม็กกี้กับจิม และซาร่า ฉันมั่นใจว่าฉันผ่านวันนี้ไปได้ พอพูดจบทุกคนก็ยิ้ม และในคืนนั้นฮาเวียก็ไปดูเบสบอล และภาพยนตร์เรื่อง Traffic คนไม่สะอาด อำนาจ และอิทธิพล ก็จบบริบูรณ์ครับผม ซึ่งหนังเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในหนังที่ตีแผ่โทษของยาเสพติดได้เลยทีเดียวนะครับ โดยหนังเรื่องนี้รีเมคมาจากทีวีโชว์ในชื่อเดียวกันของช่อง สี่ ของอังกฤษนะครับนั่นเอง ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนจากทาง ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดหก คะแนนเต็ม สิบ Rotten Tomato เก้าสิบสาม คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย และ Metacritic แปดสิบหก คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย ครับผม และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขอมาที่ที่นี้นะครับ และหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ของเราด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย